คำว่าธรรมเพียงคำเดียวเนี่ย มันก็มีความหมายเปลี่ยนไปได้รอบด้าน แล้วแต่เราจะให้ความหมายว่าอย่างไร ทีนี้เราจะดูกันเฉพาะที่ว่าธรรม หรือธรรมดาธรรมชาติหรือความเป็นอยู่ ของนักการเมืองที่กำลังมีอยู่จริง ถ้าผิดก็เรียกว่าอกุศลธรรม ถ้าถูกก็เรียกว่า กุศลธรรม เพราะคำว่าธรรมนี่เป็นคำกลางอย่างที่ว่ามาแล้ว มีธรรมะ ของนักการเมืองเท่าที่กำลังมีอยู่จริง นักการเมือง มี หลัก ที่ประพฤติกันอยู่ ในเวลานี้ คือ การผลัดกัน คุมทีมเข้ามาครองเมือง อย่างยื้อแย่งกันทำลายกัน ตามแบบประชาธิปไตยของสัญชาตญาณอย่างสัตว์ คุณทองว่ายังไง แกล้งด่าเขาหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ว่างั้นแหละผมรู้สึกว่าน่ากลัวครับ
น่ากลัว ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า อย่างประกาศสิทธิ์เด็ดขาดนะว่าให้คุณ สังเกตดูนะวินิจฉัยดูว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่ธรรมะของนักการเมืองที่มีอยู่จริงในปัจจุบันคือ การผลัดกัน คุมทีม เข้ามาครองเมือง อย่างยื้อแย่งกัน ทำลายกัน ตามแบบประชาธิปไตย ของสัญชาตญาณอย่างสัตว์ อ้าวค้านก็ค้านมาดิ คุณลั่นมา ค้านว่ายังไง
ครับผมไม่ค้าน
ไม่ค้าน ไม่ค้านเพราะอะไรเพราะว่าเกรงใจหรือว่าเพราะว่า
ครับไม่ไม่ใช่เกรงใจครับเพราะมันตรงตามความหมายแล้ว
อย่า อย่ามา ร่วมกัน ว่าเขาโดยไม่ไม่ไม่วิพากษ์วิจารณ์หรือไม่ให้ความเป็นธรรมนะ ในข้อถัดไป อย่างดีที่สุด นักการเมืองคือผู้หาประโยชน์ ให้แก่ชาติของตน แต่ต้องของพวกของตนก่อน ถ้าถึงอย่างไรก็เพื่อตนนั่นเอง นักการเมืองทั้งโลกยกประเทศไทยไปก็ได้ ถ้าไม่อยากจะไปเกี่ยวข้อง เดี๋ยวเอาทั้งโลกกันแล้วกัน อย่างดีที่สุดที่เขาทำกันนั่นแหละเพื่อหาประโยชน์ให้แก่ชาติของตน โดยไม่ต้องคำนึงถึงชาติอื่นนะ แต่ต้องของพวกของตนก่อนคือของพรรคการเมืองพรรคนั้นก่อน แล้วแต่ถึงอย่างไรก็เพื่อ ของตนนั่นเอง รู้สึก จาก ความสังเกต ยี่สิบสามสิบปีมาแล้วมันยังรู้สึกอย่างนี้มันก็ต้องพูดออกมาอย่างนี้ ที่ข้อถัดไป ธรรมชาติธรรมดาของนักการเมืองที่มีอยู่จริงในเวลานี้ เมื่อกล่าวโดยทั่วไปนะก็คือหาโอกาส หรือชิงโอกาส กันและกัน เพื่อหา ลาภลอยชั้นเลิศ หาลาภลอยชั้นเลิศ อย่างนี้ก็พูดกันเป็นสิบล้านร้อยล้านนะ ที่เป็นกำลังที่กำลังเป็นเรื่องอื้อฉาวอยู่ในโลกก็มีเรื่องคอร์รัปชันรายใหญ่ แย้งแย้งว่ายังไงคุณคุณชวนคุณจะแย้งว่ายังไง ฮะ
ผมไม่แย้งครับ
ยังไม่แย้ง
คือนึกถึงกรณีประเทศญี่ปุ่น
อย่าไปออกชื่อไม่ไม่ไม่ต้องการออกชื่อประเทศไหน ประเทศอื่นอาจจะยิ่งไปกว่าประเทศนั่นก็ได้ อย่าไปออกชื่อ ข้อถัดไป นักการเมืองทั้งหลาย มี สัญชาติ มีมีธรรมชาติมีธรรมดามี มีธรรมนะก็เรียกว่ามีธรรม ถือหลัก ว่าเอาดี เอาเด่นเอาดัง มันก็เพื่อกินเพื่อกามเพื่อเกียรติ นักการเมืองเขาบูชาดีเด่นดังก็เพื่อกินเพื่อกามเพื่อเกียรติ ไม่มีคำว่าสะอาดสว่างสงบ สังวรสำรวมหรือพระเจ้า ในหมู่นักการเมืองเหล่านั้นมีแต่ดีแต่ดังแต่เด่น แล้วก็ได้ผลเป็นจริงเป็นการเป็นเกียรติ ไม่มีคำว่าสะอาดสงบหรือพระเจ้า ใน ความคิดนึก หรือแม้แต่การพูดจา ของนักการเมืองเหล่านั้น ทีนี้เขามีการกระทำ คือมีการ การดำเนินการเมืองนะ ที่ทำให้การเมืองแยกตัวออกจากศีลธรรมยิ่งขึ้นทุกที นักการเมืองที่กำลังมีอยู่ก็มี การกระทำทางการเมืองของเขา ที่ทำให้การเมืองนี้แยกตัวออกจากศีลธรรมเนี่ยมันยิ่งขึ้นทุกทียิ่งขึ้นทุกที นี่มันก็น่าเห็นใจนะเพราะว่าเขาเป็นทาสของประโยชน์ หรือบางทีก็ตกอยู่ใต้อำนาจ ของประเทศอื่นที่มันโตกว่า แต่รวมความแล้วมันก็ยังไม่ถูกเหมือนกันที่จะละทิ้งธรรมะเสีย เพราะทำให้ให้การเมืองแยกตัวออกไปจากศีลธรรมยิ่งขึ้นทุกทียิ่งขึ้นทุกทีจน ไม่มีเนื้อที่เหลือ ให้ศีลธรรมเข้าไปแทรกอยู่ในการเมืองบ้าง ถ้าเขาประชุมกันสามสิบชั่วโมงเขาไม่เคยพูดถึงคำว่าศีลธรรมเลย อ้าวทีนี้ที่ว่าหน้าหัวหรืออาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่านักการเมืองสมัยนี้ ไม่รู้ความหมายของคำว่าการเมืองอย่างถูกต้อง เขาก็ว่าเรานี่อวดดี เราพูดเอาเองเราอวดดี ว่าเขาไม่รู้จักความหมายของคำว่าการเมืองอย่างถูกต้อง เพราะเขาไม่ยอมรับว่าการเมืองคือระบบการจัดการทำให้สังคมมนุษย์อยู่กันเป็นผาสุกโดยไม่ต้องใช้อาชญา เพราะว่าเขาจะใช้หมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเพื่อประโยชน์ของเขา ไม่รู้ความหมายของคำว่าประชาธิปไตยไม่รู้ความหมายของคำว่าสังคมนิยม จนทะเลาะกันแม้ในหมู่ประชาธิปไตยด้วยกันหมู่สังคมนิยมด้วยกันไม่ไม่ไม่มี ไม่มีพวกไหนที่จะไม่ทะเลาะกันในพวกกันเอง เพราะเขาไม่ไม่เอาสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างที่เราได้พูดไปแล้วว่าถ้าประชาธิปไตยก็ต้องประกอบด้วยธรรม ถ้าสังคมนิยมก็ต้องประกอบด้วยธรรม ราชาธิปไตยก็ต้องประกอบด้วยธรรม แม้แต่เผด็จการก็ต้องประกอบไปด้วยธรรม ถือความถูกเป็นหลักแล้วก็เผด็จการ อย่างพ่อแม่ที่ดีต้องเผด็จการต่อลูกมันจึงจะเป็นไปได้ แต่เผด็จการด้วยธรรมด้วยเมตตาด้วยความรัก พระพุทธเจ้าก็เป็นผู้เผด็จการในหมู่สงฆ์ท่านเป็นผู้เผด็จการ อยากรู้ก็ไปอ่านเอาเองจากพระบาลี พระวินัยทั้งหลายพระพุทธเจ้าเป็นผู้เผด็จการ ท่านอยู่เหนือวินัยด้วย ดำรงพระองค์ไว้เหนือวินัยด้วย แต่ด้วยความรักด้วยความเมตตาด้วยความเป็น